ครับ
สวัสดีชาวศรีราชาทุกคนเลยครับ
ครับผมนะฮะเดี๋ยวก่อนจะมาพูดคุยกันดีกว่านะฮะเอามาถามเอาแบบว่าทักทายกันหน่อยดีกว่าเป็นไงบ้างเรื่องสุขภาพตอนนี้เป็นไงบ้างครับมีแฟนคลับถามมาว่าอาการปวดหลังเป็นไงบ้างครับหายดีขึ้นยัง
ครับ ก็ ยังเจ็บอยู่ครับแต่ก็ดีขึ้นแล้วครับ
อ๋อก็ยัง
ก็ขยับตัวได้มากขึ้นครับ
แบบว่ายังพอมีอาการอยู่แต่ก็ยังไม่ถึงกับดีขึ้น
ใช่ใช่ครับเพราะว่า
มีอาการเจ็บปวดอยู่
ต้องพักอีกสักพักหนึ่งครับถึงจะหายปกติครับ
ครับผมอืม ครับผมเนี่ยพอดีแบบว่าอาจจะแบบว่าหลังข่าวนิดนึงเนี่ยย้อนถามกลับไปดีกว่าไปทำอะไรมาครับ
ผมว่ามันน่าจะ มันเจ็บมานานแล้วครับก็ตั้งแต่ปีที่แล้ว
อืม
ครับตั้งแต่เดือนธันวาปีแล้วมันก็เจ็บเจ็บหายหายอะไรเงี้ยฮะ แต่ว่า
ช่วงเจ็บชื่อช่วงข้างหลังใช่ไหมฮะข้างหลังใช่ไหมครับ
ก็เลยแบบ ก็กิน ใช่ครับ
อ๋อ
หลังกล้ามเนื้อหลังฮะ
อืมครับผม
แล้วก็เลย ไม่ไหวแล้วก็เลยไปหาหมออะไรเงี้ย ก็กลัวว่าจะเป็นอะไรร้ายแรงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเจ็บมาเรื้อรังมานานพอสมควรอะไรเงี้ยครับก็เลย
อืม ครับผม
ตัดสินใจไปหาคุณหมออะไรเงี้ย
อืมครับผมหมอก็เลยสรุปมาว่าโดนแทงหลังมานะครับ
ครับ <laughs> ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ก็ไปเอ็กซเรย์ดูว่ามันเกี่ยวกับกระดูกหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันไปทับอะไรหรือเปล่าคุณหมอว่า
อืม
ยังโอเคปกติดี
ปกติดีนะครับผมก็ยัง
แต่ว่ากล้ามเนื้อมันอักเสบ
ครับผมเนี่ยแต่ก็ยังสามารถยังสามารถออกงานอยู่ใช่ไหมช่วงนี้ยังออกงานอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ ก็ออกงานได้ครับแต่อาจจะแบบงดเต้นงดวิ่งอะไรเงี้ย
อืม
ที่เกี่ยวกับรังอะไรเงี้ยครับ
ครับผมเนี่ยยังไงก็ขอให้หายเร็วๆแล้วกันเนาะนะครับแฟนคลับเป็นห่วงแล้วก็รู้ถึงพี่นุกด้วยนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับพี่นุ้ยครับ
ครับผมนะฮะเอาล่ะมาพูดถึงซิงเกิลของเราดีกว่านะครับซิงเกิลล่าสุดเลยนะครับกับซิงเกิลที่มีชื่อว่าก่อนวันสุดท้ายจะมาถึง
ครับ ครับผม
นะฮะเอาเป็นว่า มาถามกันดีกว่าว่ามันที่มาที่ไปยังไงกับเพลงนี้ สื่ออยากจะบอกอะไรหรือว่าความหมายลึกๆในเนื้อหาของเพลงนี้กับคำตอบที่ว่าก่อนวันสุดท้ายจะมาถึงเนี่ยครับ
ก็จริงๆแล้วเนื้อเพลงความหมายของเพลงก็มาจากส่วนหนึ่งในชีวิตของเราเลยครับก็คือ เราไปเล่าประสบการณ์ให้ฟังให้กับโปรดิวเซอร์ฟังแล้วพอโปรดิวเซอร์ได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับความรักในครั้งนั้น
อือหือ อือหือ
โปรดิวเซอร์เลยเอ้ยน่าสนใจเลยหยิบมาแล้วโปรดิวเซอร์ก็บอกว่าเนี่ยถ้ามันมาจากในชีวิตเราจริงๆเนี่ยเราจะสามารถถ่ายทอดอารมณ์ได้
ได้ดีอ่า
ชัดเจนได้ชัดเจนได้แบบ ตามเขาเรียกว่าตามทิศทางที่เราวางไว้อะไรเงี้ยครับ
ครับผมคืออารมณ์ก็ได้ feel ก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ส่วนเนื้อหาก็จะประมาณแบบ
ได้มาหมด
ว่าเราพยายามจะยื้อคนที่เรารักไว้ไม่อยากให้เขาไปอะไรเงี้ย
ครับผม
พยายามจะทำทุกอย่าง ไม่ว่าจะ ทำอะไรที่มันเป็นไปได้ก็คือจะลองทำทุกอย่างอะไรเงี้ยครับผมจนกว่าวันสุดท้ายจะมาถึงหรือไม่ก็ไม่อยากให้วันสุดท้ายมาถึงเลยอะไรประมาณนั้น
อือฮึ อือฮึเพราะว่าจริงๆแล้วคือเราก็ไม่รู้ใช่ป่ะว่าวันสุดท้ายของเรานั้นคือวันไหนใช่ป่ะ
ครับ ใช่ครับไม่รู้ว่าไม่มีใครรู้ครับคนบนโลกนี้ไม่มีใครรู้ว่า
อืม
วันสุดท้ายจะมาถึงเมื่อไหร่อะไรเงี้ยฮะก็แบบเราก็ต้องทำให้มันเต็มที่อะไรเงี้ย
อืม ครับผมเนี่ยแล้วจริงๆแล้วคอนเซปต์เพลงนี้นะฮะคอนเซปต์ของเพลงนี้ที่จริงๆแล้วอยากจะแบบว่าได้คอนเซปต์เป็นแบบไหนที่ออกมาแบบว่าคิดว่าเต๋าแบบว่าพอใจแล้วก็สมบูรณ์ที่สุดในคอยเพลงนี้เลยอ่ะ
ครับ คอนเซ็ปต์มันหลายอย่างครับอย่างเช่นตัวดนตรีด้วยที่เปลี่ยนใหม่ด้วย
ครับผม อืม
แต่ก็ยังไม่ทิ้งของเดิมเพราะว่า มี sound สด ชัดเจนมากขึ้น
ครับผม
กว่าแต่ก่อนแต่ว่ายังเป็นแนว pop rock อยู่แล้วก็ยังมี sound สังเคราะห์เข้ามาอยู่ แล้วก็ส่วนเมโลดี้
อืม
ที่วางไว้นะครับ
ครับผม
ก็มีการปรับเปลี่ยนมาสักพักเหมือนกันแต่ว่าก็มาลงตัวที่เมโลดี้ตัวนี้ หรือว่าท่อน
อืม
verse ท่อน hook ท่อน pre-hook อะไรเงี้ยครับก็คือ ทั้งเนื้อทั้ง เมโลดี้มันลงตัวพอดีครับผมก็ถือว่าผมพอใจมากครับที่ได้ sound ดนตรีแบบนี้ครับ
อืมตัวจริงๆแล้วคือเราตั้งใจที่อยากได้แบบนี้ออกมาอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับอยากได้มันแนวนี้อยู่แล้วฮะ
อืม ครับผมนะแล้วอยากได้แบบนี้เนี่ยถามเต๋ากันว่าเต๋าทำแบบว่าช่วยอะไรบ้างส่วนร่วมกับเพลงนี้เลยดีกว่านอกจากที่บอกว่าไปแชร์ความรู้สึกในอดีตมาแล้ว
อ๋อก็ทางทีมงานโปรดิวเซอร์ก็ จะไม่ fix เรามากครับว่าเราจะต้องร้องแบบไหนอะไรยังไงแล้วก็เขาจะให้เราไปทำการบ้านมา
อืม
ทำการบ้านเกี่ยวกับเพลงนี้ว่าแบบเราฟังแล้วเรา
อืม
อยากจะร้องออกมาเป็นแบบไหนอยากจะร้องท่อนนี้ยังไง
ครับผม
อะไรเงี้ยครับหรือว่าอยากจะ ถ่ายทอดอารมณ์คำไหนคำไหนเงี้ยเขาก็จะให้เราไปทำการบ้านมาเองทั้งหมดเลย
อืม
แล้วพอมาถึงห้องอัดเงี้ยแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็คือมีโทรปรึกษากันตลอดว่า
ครับ
พี่ทำงี้ดีไหมร้องแบบนี้ดีไหมอะไรเงี้ยลองเมโลดี้ตัวนี้ดีไหมอะไรเงี้ยครับแล้ว
อืม
ทางโปรดิวเซอร์บอกเอ้ย ลองมาเลยหยิบมาเลยเดี๋ยวค่อยมาแก้กันที่ห้องอัดอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอมาถึงห้องอัด
ครับ
ก็ โอเคลงตัวผ่านไปได้ด้วยดีครับ
อืมเอางี้ดีกว่าถามเลยเอากี่รอบดีกว่าเพลงนี้ ครับ กี่รอบ
อัด ถ้าอัดจริงๆนะครับก็ น่าจะมัน2 รอบแต่ว่า
ครับผม
รอบแรกเนี่ยคือเสร็จแล้วแหละทั้งเพลง
ครับ
รอบสองก็ไปแค่แก้ คำสองคำแค่นั้นเองครับให้มันแบบเพราะขึ้น
อืม อืม ครับผมเนี่ย
แล้วก็ถือว่าเป็นเพลงที่อัดเร็วที่สุดแล้วฮะที่ทำมา
ครับผมเอาโจทย์ยากๆเลยโจทย์ยากๆสำหรับเพลงนี้เลย
ครับ ส่วนยากก็ มันมีหลายอย่างครับทั้งอารมณ์ด้วยทั้ง
อืม
ลูกเล่นในการร้องด้วย
ครับผม
เพราะว่า เปิดหัวมาเนี่ยมันก็ขึ้นแล้ว มันก็ขึ้นไม่มี intro ไม่มีอะไรก็เปิดมาตึ้งแล้วก็ร้องเลย
คืออารมณ์ขึ้นเลยพอเปิดมาปุ๊บนี่อารมณ์ขึ้นเลย
แล้วอารมณ์ก็ต้องมาเลยไม่มีบิ้วไม่มีอะไรอะไรเงี้ยฮะมันก็ต้องแบบไม่ได้เกิดจากความโง่
อืม
งมงายมันต้องแบบให้มันอยู่ก่อนอะไรเงี้ยฮะเพราะว่า
อืม
ถ้าเปิดขึ้นมาแล้วมันไม่จับใจคนฟังมันก็คนฟังอาจจะเปลี่ยนคลื่นหนีไปก็ได้อะไรเงี้ย
คือแบบว่าเอาแบบว่า intro ขึ้นมาคือมันจะต้องแบบว่าสะดุดหูเลยฟังปุ๊บต้องหยุดฟังเลย
ทั้ง ได้ผมคิดว่าทั้งเนื้อหาทั้งอะไรมันน่าจะแบบปึ้งแล้วก็ มันน่าจะแบบ อยากให้คนดูฟังอยากให้คนฟังฟังต่อ
อืมครับผมจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่นุกได้รับเพลงมาเนี่ยคือยังไม่ทันเปิด
ครับผม ฮะ
ดูจากชื่อเพลงก่อน
ครับ
ชื่อเพลงของเต๋าบอกว่าเออซิงเกิลใหม่ของเต๋านะก่อนวันสุดท้ายจะมาถึงในจินตนาการของคนเปิดก็ต้องคิดว่าเอ้ยเพลงนี้ต้องเป็นเพลงที่ซึ้งมาก
ฮะ ครับ
แต่ทำไมมันถึงเป็นแบบว่าดนตรีมันค่อนข้างที่แบบว่าคล้ายๆกับสองความรู้สึกที่มันอยู่ในเพลงใช่ป่ะ
ฮะ
มันจะแบบว่าอาจจะแบบว่า เศร้าๆนิดนิดนึงหรือว่าอาจจะแบบแอบมีความหวังอีกนิดนิดนึงอย่างนี้
มันก็จะไม่เศร้ามากมากแบบว่าขนาดใช่ครับแต่ว่ามันเป็นแบบเพลงที่แบบ
มันก็ไม่เศร้ามาก อืม
อีกอารมณ์หนึ่งอ่ะของคนฟังผมว่าน่าจะแบบ เข้าใจได้แบบว่าคำว่าก่อนวันสุดท้ายจะมาถึง
อืม
ถ้าฟังทั้งเพลงอะไรเงี้ยครับก็น่าจะแบบอ๋อเก็ตอะไรเงี้ย
อืมคือต้องอย่าไปฟังแค่ว่าไม่ได้เกิดมาเพียงโง่เอยกันโง่งมงายแต่ว่าเออต้องฟังทั้งเพลง
มันจะมี ใช่มันจะมีเนื้อหามันจะเป็นเรื่องราวที่แบบพอนี้จบปุ๊บฮุกมาอย่างนี้
<laughs> อืม
มีท่อน A2 ก็จะแบบเริ่มเฉลยแล้วว่ามันเพราะอะไรเกิดขึ้นมาได้ยังไงอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมครับผมเนี่ยแล้วการตอบรับเป็นไงบ้างหลังจากที่ปล่อยซิงเกิลนี้ออกมาครับมีแบบว่าเอาคนฟังแบบทั่วๆที่เราแบบว่าคนฟังของเราก่อนคนฟังทั่วๆไป
ครับก็ มีตอบรับมาดีเลยครับสำหรับเพลงนี้ก็แบบเฮ้ยแปลกหูดีไม่เคยฟัง sound ดนตรีแบบนี้มาก่อนที่
อืม
เพลงเต๋าอะไรเงี้ยครับแล้วก็บางคนก็ชอบเพราะดีบางคนก็ชอบที่เนื้อหา
ครับผม
ท่อนฮุกอะไรเงี้ยครับหรือว่าจะเป็นท่อนที่แบบ pre-hook แต่ละคนก็จะชอบ ท่อนที่แบบ เขาเรียกว่าไม่เหมือนกัน
อืมก็จะแบบว่า
แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะชอบตัวดนตรีมากๆครับครับ
ชอบ ส่วนมากจะเป็นที่ตัวของดนตรีก็คือแบบว่าเอออันนี้จะเป็นแบบว่าเพลงที่แบบว่ามันน่าจะเป็นเพลงอีกหนึ่งเพลงของเต๋าที่แบบว่าเออแบบเอาทุกอย่างมารวมกันหรือว่าเอาเพลงเก่าๆมารวมกันเอาดนตรีเก่าๆมารวมกันป่ะ
ดนตรีเก่าๆคือเราไม่ได้รวมอันเก่ามาครับแต่ว่า
อือฮึ
เรา ยังไม่อยากจะทิ้งอันเก่าไปเพราะอันเก่ามันจะมี sound สังเคราะห์มีเสียง synth มีอะไรเงี้ยเข้ามาอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาใช่ไหมครับ แต่เราก็คือแบบสี่เพลงเราก็มี sound แบบนี้มาตลอดแต่ถ้าจะมาซิงเกิลนี้มาสดเลยดนตรีสดเลยมันก็จะแบบพลิกเกินไปอะไรเงี้ย
อืม
มันก็ยังคงความเป็นเราอยู่ที่มี sound อิเล็กทรอนิกส์มี sound สังเคราะห์เข้ามาครับ
อืมครับผม
แต่ว่าจะเน้น sound สดให้มันชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมแค่นั้นเอง
ครับผมนะ
ครับ
อ่ะถามตัวเรียกว่าโดยรวมแล้วเรามาถามแบบว่าเอาแฟนคลับของเรามาซิว่าแฟนคลับเราเนี่ยมีการพูดถึงเพลงนี้ไงบ้าง
เขาก็ ชอบครับเขาชอบเขาอยากให้แบบ มีเป็นแบบออกกลิ่นร็อกมากขึ้นซึ่งที่ผ่านมาก็มีป๊อปร็อกอยู่แล้วเป็นแนวป๊อปร็อกธรรมดาของเราก็แต่ว่ามาครั้งนี้
อืม
sound สดมันชัดเจนขึ้นมันให้ดูแบบให้แบบดิบๆหน่อยอะไรเงี้ยฮะ
คือมันจะออกดิบๆหน่อยนิดนึงมันจะมีแบบดิบๆด้วย
sound มันจะสดๆดิบๆหน่อยแล้วก็ส่วน เรื่องเนื้อเพลงเนื้อหาของเพลงเขาก็โอเคครับผม
อืมครับผมนะแล้วมีแบบว่าเพื่อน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 ๆเรา
ครับ
ในซีซั่นเดียวกับเราเนี่ยAF8เนี่ยครับแบบว่าได้ฟังเพลงของเราแล้วมีรู้สึกว่ามีการพูดถึงเพลงของเราเป็นไงบ้างปะ
มีครับมีน้องเฟรมครับน้องเฟรม
อืม
บอกว่าชอบ อยากเดี๋ยวจะเอาไปร้องอะไรเงี้ยน้องเฟรมบอกจะเอาไปร้อง
<laughs> เนาะ
ฮะก็เดี๋ยวรอฟังน้องเฟรมร้องเหมือนกันพี่ก็รอฟังเหมือนกัน
นะ
ว่าจะบอกว่าเฟรมเนี่ยจะได้ฟังตั้งแต่ demo เลย
อืมคือ
ก็ฟังมาเรื่อยๆฟังมาพร้อมกันอะไรเงี้ย
แอบชอบ แอบชอบตั้งแต่ demo มาเลยเออแอบชอบเลย
ใช่ ใช่ใช่
นะเดี๋ยวไงเดี๋ยวต้องรอเฟรมวันนั้นเฟรมมาสัมภาษณ์สดลืมให้เฟรมร้อง <laughs> นะ
ครับ ใช่ไหมบอกไม่ทันใช่ไหม
ใช่ลืมร้องไม่ทันด้วยร้องไม่ทันนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยววันนี้ได้ฟังเต่าร้องเดี๋ยวขออีกสักท่อนหนึ่งแล้วกันสดๆนะฮะเดี๋ยวส่งท้ายให้แล้วกันนะครับนะแล้วถามอีกนิดนึงเนี่ยถามอีกนิดนึงว่าอันนี้มีแฟนคลับถามมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับถามว่าจะได้มีโอกาสเนี่ยนะได้
ครับ
ทำงานคู่กับคาชาอีกไหมร้องเพลงร่วมกันอีกไหม
อ๋อเรื่องนี้ยังไม่ทราบจริงครับผม
อืม
ต้องรอไปก่อนเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีโปรเจกต์อะไรมาเลยครับตอนนี้ก็แยกกันทำงานเหมือนเดิม
อืม ครับผมแต่ถามอาจารย์แล้วคืออยากทำไหม
ครับผม ก็ เพลงนี้นะครับก่อนวันสุดท้ายจะมาถึงก็ดาวน์โหลดได้แล้วนะครับที่ www.truemusic.com นะครับหรือว่าใครที่ใช้โทรศัพท์ TrueMove อยู่ก็กด 2222 โทรออกแล้วก็บอกชื่อเพลงได้เลยแล้วก็ดาวน์โหลดใน iTunes นะครับก็วันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้นะครับสามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะครับก็ฝากด้วยละกันสำหรับ การดาวน์โหลดเพลงแล้วก็ส่วน MV นะครับวันที่
ครับผม
10 กุมภาพันธ์นี้นะครับที่รายการสยามเด็กเล่นได้ชมเป็นที่แรกแน่นอนครับผมก็
อือฮึ
ฝากติดตามด้วยแล้วกันส่วน ถ้าเป็น Twitter Instagram Facebook มีแฟนเพจนะครับมีแฟนเพจที่อีกอันนึงของออฟฟิศด้วยแล้วก็ของเต๋าเล่นเองด้วยนะครับก็ชื่อเดียวกันกับ
ครับผม
Instagram กับ Twitter เลยก็คือเต๋าเพียงพอเข้าไป search แล้วก็ไปคลิกไลค์กันได้ครับแล้วก็ไปติดตามกันในนั้นได้เดี๋ยวจะอัปเดตตลอดครับผม
ครับผมนะใครที่เรียกว่าอยากจะติดตามนะครับมาพูดถึงMV คร่าวๆกันหน่อยดีกว่าเรียกน้ำย่อยเรียกน้ำย่อยอ๋อเป็นแบบไหนครับ
ได้ครับ
MV นี้จะออกมาเป็นรูปแบบไหนครับ
MV นี้ก็จะมีเป็นเรื่องราวครับเรื่องราวที่เกี่ยวกับความรักของคนสองคนที่
อืม
ใกล้และใกล้จะแบบรู้แล้วว่าแบบมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปอะไรเงี้ยแต่ว่าเขา
คือเริ่มรู้แล้วเริ่มรู้วันสุดท้ายแล้ว
ใช่แต่เขาเนี่ยสามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตได้
อืมชื่อในความเป็นจริงมันไม่สามารถทำได้
ซึ่งในความเป็นจริงไม่สามารถทำได้แต่ว่า
<laughs>
ใน MV ตัวนี้สามารถ ย้อนกลับไปได้ไปถึงเวลาที่แบบเราอยากจะไปแก้ไขตรงนี้แล้วก็มันก็จะส่งผลมาถึงปัจจุบันมันก็จะเปลี่ยนแปลงปัจจุบันแต่ว่าบทสรุปเป็นยังไงต้องรอดู
อืมฮึ
แล้วก็ดูว่า ในทั้งเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันจะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นบ้างครับ
อืมครับผมเนี่ยเอาละวันนี้ขอบคุณเต๋าด้วยนะครับเนี่ยกับเต๋าเพียงพอเนาะเนี่ยเอาเรียกสั้นๆย่อๆไปเลยเนาะ <laughs> เต๋าเพียงพอเดี๋ยวก่อนไปขอฝากเสียงไว้หน่อยละกันเนี่ย
ครับผมขอบคุณพี่นกมากครับ
นะเอาสดๆสักหนึ่งท่อนละกันครับ
ได้ครับได้ครับ ได้ครับ แค่อยากจะใช้เวลาที่พอจะมีเหลืออยู่ ให้มันคง ที่สุด เท่าที่เวลาที่เธอเหลือให้ฉัน ก่อนวันสุดท้ายจะมาถึง ก่อนจะถึงวันที่เธอเดินจากไป จะทำทุกทางให้เธอยิ้มให้ได้ ให้เธอยิ้มกับฉันอีกครั้ง ประมาณนี้ครับ
ครับผมนะโอเคขอบคุณมากครับผมขอบคุณเต๋ามากครับ
ขอบคุณพี่นุ๊กมากครับฝากเพลงด้วยนะครับ
ครับผมยินดีครับผมนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวนุกส่งท้ายแล้วกันเนาะชั่วโมงนี้นะครับส่งท้ายกับหนึ่งเพลงแล้วกันก่อนวันสุดท้ายจะมาถึงส่งท้ายกับชั่วโมงนี้ด้วยชั่วโมงหน้ากลับมาอยู่กับนุกต่อแล้วกันครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เกิดจากความโง่งมงาย ไม่ได้ตาบอดจนมองไม่เห็นทาง